เฮ้ย อะไรอ่ะ
รีวิว SanDisk 8 TB ตัวเดียวเรียกว่า all round อันแค่นี้ความเร็วระดับ SSD ที่เล็กที่สุดวางแค่บนโต๊ะ แค่นี้ไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย การทำงาน Production นะครับโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยมันเป็น tele แล้วนะครับ ในยุคปัจจุบันที่เราต้องใช้ไฟล์ 4K 8K แน่นอนว่าเรื่องของฮาร์ดดิสก์ความจุเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ต้องบอกว่าอันนี้คือฮาร์ดดิสก์แบบตั้งโต๊ะตัวแรก เรานึกภาพปกติในระดับ 8 เทเลอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมี dock ที่มันจะไม่ใช่ SD นะครับเอาไว้เก็บไฟล์ของเรา ซึ่งพวกนั้นมันไม่สามารถตัดต่อผ่านได้ ความเร็วอ่านเขียนมันไม่เพียงพอ เราต้องการตัดต่อผ่านฮาร์ดดิสก์เราจำเป็นต้องใช้ SSD ถ้าสมมุติว่าเราจะตัดต่อหรือว่าพกพาเราก็จะใช้เป็น SSD ที่ตัวเล็กประมาณนี้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยความจุเราอาจจะใช้แค่1เทเล2เทเลนะครับจนถึงสูงสุดอาจจะประมาณสัก4เทเลถ้าเป็นพวก portable เนี่ยมันอาจจะต้องใช้หลายอันหน่อยเพราะว่าก้อนหนึ่งมันอาจจะไม่พอนะครับดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะเข้ามาทดแทน คือมันเป็นเหมือนฮาร์ดดิสก์ที่มันมีความจุเยอะในระดับ 8 เทเลลูกเดียว รวมถึงมันมีความเร็วในระดับ SSD ด้วย เพราะมันคือ SSD นะครับ เร็วขนาดไหนเรา test ลงไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งความเร็วในการอ่านเขียนของเจ้าตัวนี้มันคือ 1,000 เมกะไบต์ per sec เรามาดูการ test กันนะครับ ถ่ายโอนไฟล์ 200 กิกบนโน้ตบุ๊ก Mac นะ ใช้เวลาประมาณ 4 นาที เทียบกันมาเลยระหว่าง SSD 1,000 อ่านเขียนนะครับ มันจะได้ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆก็เป็นมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่ประจำอยู่แล้ว ทีนี้มาดูตัวนี้กันบ้าง ตัว Desk Drive 8 เทเลนะครับ ค่าอ่านเขียน 995 ส่วนค่าอ่าน 900 ลองมาดูที่ไฟล์ข้อมูล 5 กิกกันบ้าง ก็เนี่ยครับผลออกมาประมาณนี้นะครับ แปลว่าไอตัว Desk Drive ของเราอ่ะมีค่าการอ่านเขียนในการทำงานใกล้เคียงกับเจ้าตัวที่เป็น Portable ต้องบอกว่าเจ้าตัว Desk Drive 8 เทเลซึ่งเราสามารถที่จะเราเอาไฟล์มาถ่ายลง แล้วก็ตัดต่อผ่านเจ้าตัวนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะเขามีโปรแกรมอัตโนมัติ จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Acronis True Image for Western Digital Support Apple Time Machine สามารถสำรองข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือ PC ได้ด้วยไฟล์ exFAT นะครับภาษา USB-C เส้นเดียวเลยนะ อันนี้สำคัญที่เราสามารถตั้งเวลา backup ได้ถี่ระดับประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็โคลนข้อมูลกู้ไฟล์ข้อมูลได้เลย ซึ่งต้องบอกว่าในการทำงานของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะใช้แค่ Mac เครื่องเดียวนะครับหรือว่า PC เครื่องเดียวนะครับเราอาจจะต้องมีการส่งต่อโปรเจกต์กันในทีมอะไรต่างๆ รับประกัน 3 ปี โดยสรุปนะ ผมมองว่าเราต้องการจะ clean up โต๊ะไม่ต้องการจะมีหลาย ๆ station นะครับเราก็อาจจะมีลูกนี้ลูกเดียว8เทเลไบต์แล้วมีความเร็วในการอ่านเขียนที่เร็วด้วย หลาย ๆ คนจะมีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์ที่สำหรับการพกพา เนื่องจากว่ามันจะต้องเสียบปลั๊ก power ดังนั้นแปลว่าบางคนบอกคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อลูกนี้มาแทนเลยพกตัวนี้ไปตัวเดียวเลย มัน อาจจะไปทำงานนอกสถานที่ไม่ได้สะดวกนัก ผมก็คงจะเอามาใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ตั้งโต๊ะจริงๆ คุณภาพมันเป็น SSD ที่ความจุมากกว่ารุ่นปกติ อย่างถ้าสมมติคุณซื้อตัวรุ่นแบบ portable แบบท็อปๆเลยก็อาจจะได้แค่ 4 เทเลนะครับ ซึ่งอันนี้มันมากกว่า 2 เท่าเลย เราอาจจะมีลูกประมาณสัก 2 เทเล เอาไว้พกพา เอาไว้แบบว่าทำงานแบบคล่องตัว แล้วเวลากลับมาบ้านเราก็อาจจะใช้ถ่ายลงไอ้ตัวนี้ 8 เทเลกันเอาไว้ลูกหนึ่งก็ได้ ดังนั้นตัวนี้น่าจะเหมาะกว่า ถ้าเกิดว่าใครมองหาอะไรที่มันเป็นเอาไว้backup ตัวงานของเรา สุดท้ายนะครับขอบคุณ SanDisk นะครับที่ส่งตัวนี้มาให้เรา test นะครับ แน่นอนว่า test เสร็จก็คงต้องเสียตังค์ซื้อเอามาใช้งานจริงๆแล้วล่ะ เรียกว่ามัน all in one สักขนาดนี้นะครับ เราไว้เจอกันครับ